ไทเลอร์ มาลาเซีย แบ็กซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังประสบปัญหาสภาพจิตใจในช่วงที่เขาพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ดาวเตะวัย 24 ปี ไม่ได้ลงสนามให้แมนยูไนเต็ดมานับตั้งแต่เกมชนะฟูแล่ม 2-1 เมื่อเดือนพฤษภาปีที่แล้ว เนื่องจากมีปัญหาบาดเจ็บที่ไม่สามารถระบุรายละเอียดได้ ล่าสุดฟุตบอลนิวส์ระบุว่า ไม่ใช่เพียงอาการบาดเจ็บเท่านั้นที่ทำให้มาลาเซียต้องหายไปนาน แต่เขากำลังมีปัญหาทางสุขภาพจิตอีกด้วย มาลาเซียใช้เวลาพักฟื้นนานกว่าที่คิด และยังไม่ได้มีส่วนร่วมเลยในฤดูกาลนี้ ทำให้เกิดวิกฤตในตำแหน่งแบ็กซ้าย เนื่องจากลุค ชอว์เองก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน เทนฮากเผยว่าภายหลังการตัดสินใจดังกล่าว เป็นเพราะทีมแพทย์ของสโมสรให้คำแนะนำ โดยบอกว่าทั้งชอและมาลาเซียใกล้ที่จะฟิตสมบูรณ์อีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ผิดแผนไปหมด ชอกลับมาเล่นได้ใน FA คัพรอบ 4 ที่เจอกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ปลายเดือนมกราคม แต่จากนั้นเขาก็เจ็บอีกในเกมกับลูตันทาวน์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ เป็นผลให้เทนฮากต้องส่งวิกเตอร์ ลินเดเลิฟกับโซฟิยาน อัมราบัตลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย แต่ผลงานก็ออกมาไม่ดีนัก ด้วยเหตุนี้รายงานว่าสโมสรกำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่ในซัมเมอร์นี้ รายงานข่าววันที่ 26 มีนาคม 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ